แฟม
อ้าว
ใช่ตอนนี้จริงๆทำแก๊งที่แฟมนั่นแหละแต่ว่าหมดไฟไปแล้วน่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้น้องทำต่อ
อืม มานี่หัวปูดนะครับเพราะว่าอาวุธเขาเยอะนะ <laughs> มานี่หัวปูดนะ <laughs> บอกก่อนนะ น้องผมเนี่ยไอเนี่ยพวกนี้เนี่ยโดนโดนมายับอยู่นะ แต่ผู้หญิงก็ ก็ได้สูไทยกันได้อยู่เรื่องอาวุธ
โอเคครับ ที่นี่มันเล่นยากไหมอ่ะถ้าจากที่อื่น
ก็ไอเรนบอกดิชุบไปไง <laughs> ชุบอะชุบที่นี่ไงน้องบอกดิ
ไปไปพี่ไลน์แมนโทรมาพี่ไปนึง
เออไอยเรียกเรียกโปโลมาหาพี่ทางนั้นอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเรียกน้องให้
ไอ้บุ๊กมันเช็คแล้วน่ะ
ไอ้ยโปโลโปโลหาที่มาหาพี่น้องมาหาพี่ดิ
ครับพี่
มาหาพี่ดิมาหาพี่ดิมาหาพี่ดิ
โอเคครับ
ครับ
โอเคมาละว่าไงพี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โปโลพูดอะ
ได้ได้
ไอ้โปโลเขาถามเรื่องว่าเล่นยากไหมที่เนี่ยวิธีการเล่นของแก๊งอะ ชุบเออ <laughs> ปิดตัวชุบอะไรเงี้ย
ว่ามาเลย
เขาถามว่าเล่นยากไหม
ๆมันมันเล่นยากไหมน่ะที่นี่
ที่นี่เหรอครับเล่นยากครับยากครับยาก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 
ยากสุดที่เคยเล่นแล้ว
ยากครับยากยาก
สวรรค์ของคนเล่นมีดอะฮะโปรที่เนี่ยสวรรค์เล่นมีดอะสวรรค์ของคนเล่นมีด
ได้ได้เปรียบมากจับมีดได้เปรียบมากสำหรับเมืองนี้
ชุบ
เพราะว่าชุบแล้วตัวยืนครับ ตัวยืนแล้วก็ยืนนานครับชุบนาน
แบบเออชุบแฟมอ่ะก็ก็พอๆกันนะใช่ป่ะมันคือมันคือชุบแฟมอ่ะใช่ป่ะตัวยืนอ่ะ
ก็ใช่ที่ feel เดียวกันพี่
แต่เขา
เมือง
เออน่าจะ
เมืองเรา
เปลี่ยนหรือเปล่า
นานนานกว่าปะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเคเข้าใจครับเข้าใจเหมือนแฟมเมื่อก่อนแต่โอเคเข้าใจ
แต่อุ้มได้ครับแต่อุ้มแบบอุ้มศพได้ประมาณนั้น
แต่ว่าชุบ ตัวยืนครับตัวยืนคือตัวยืนค้างเลยอ่ะใช่ก็ต้องปั๊มยาก็ไม่ก็นั่งอะครับ
อันนี้เขาเป็นเอ่อผอหมอเก่า ที่แฟม
อุ้ยระดับผอไม่ธรรมดา
แต่เขาเป็นผอแบบเบื่อละเขาก็เลยเป็นแก๊งผู้หญิง
ใช่ครับพอดีเมื่อก่อนโดน ที ซี ตบมาเยอะ
โอ้โหดีเลยครับงั้นดีเลย
คุณคนข้างๆใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับพอดีจะกลับมาตามตบ ที ซี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอขอฟังชื่อเลยดีกว่าถ้างั้นอะขอขอรู้ชื่อเลยดีกว่า ขอรู้จักหน่อยได้ไหมครับอยากรู้จักจังเลยครับขอรู้จักหน่อยได้ไหมครับมีใครอยากให้รู้จักหรือเปล่ามีว่างกันหรือเปล่าครับเนี่ยขอขอรู้ทำความรู้จักหน่อยได้ไหมครับผม จะขอรู้ชื่อรู้แท้ก่อนดีกว่าอย่างแรก แล้วเดี๋ยวเรื่องอุ้ยไม่ต้องต่อแถวก็ได้ครับยืนปกติก็ได้นะเรายืนต่อแถวก็ได้
เมื่อกี้มีคนบอก
ได้ครับเดี๋ยวทำความรู้จักทีละคนนะ
นะครับผม
รู้จัก
บอกว่าอะไรนะ
ไหนครับพี่จวนบอกว่าคนชื่อลูกโซ่นี่เป็นผู้นำใช่ไหม
แคสว่ะแย่ว่ะ
คนชื่อลูกโซ่อยู่ไหน
ลูกโซ่บิดนะครับผมวันนี้ลูกโซ่บิดนะครับเหมือนจะบิดนะครับ
เอาอะไรครับชื่ออะไรครับอายุเท่าไหร่มาจากไหน
หน้ากระดานก็ได้ครับหน้ากระดานดีกว่าหน้ากระดานดีกว่าง่ายกว่าหน้ากระดานดีกว่า ผมจะได้ส่องทีละคนไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าส่องไอ้นี่นะส่องหน้าตานะไม่ได้ส่องบัตรนะครับ
โอเคโอเคโอเค
มาเลยครับมาเลยมาเลยเรามีเวลาอยู่สี่นาทีนะครับสี่นาทีจะจะจะนี่ไม่ได้ละ
สวยครับสวยเสียทีนะครับเอาเลย
มาครับมามามา
เริ่มจากคนไหนครับเริ่มจากคนไหน
เดี๋ยวเริ่มจากคนขาวก่อนครับนี่คนเสื้อขาว
ขวาสุดนะมาขวาสุดอ่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะชื่อเมียวจิซอยได้แต่ห้ามรัก
โอ้โห ชื่อเต็มบทเลยครับผมรู้เรื่องครับผมอีกคนหนึ่งครับเอาก็ต่อมา
เบบี้ครับ ชื่อเบบี้
โอเคครับ
โอเค
สวยครับสวยสวย
ต่อเลยครับ
สวยสวยคนต่อไปครับ
ชื่อไข่เจียวครับ
ครับผม
โอเค
ครับ ชื่อไซน่าครับไซน่า
อุ้ย
เอ้ยครับผม
ชื่อเซนเทียนาครับหรือเรียกว่าอาซินครับ
ครับอาซิน
ครับผม
ชื่อข้าวเหนียวส้มตำครับ เรียกเหนียวเหนียวก็ได้ครับสั้น
เฮ้ยกดกัน
น้องน้องผมน้องผมเหมือนจะมีลาบอยู่บนหน้าครับข้าวเหนียวไปจิ้มหน่อยได้ไหม
ฮะ
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
ๆ
ครับเหนียวเหนียวครับผม
เอาต่อเลยครับ
นี่ครับ ชื่อลูน่าครับ
อุ้ยโอเคครับ
ลูน่าครับ
ครับผม สวัสดีครับ อ่าต่อเลยครับ
คนต่อไปครับคนต่อไป
ชื่อมิวครับ
อุ้ย
มิ
อันนี้
เมลเหรอครับ
เสียง
มิวครับมิว
เสียงแบบพร้อมชนจัดเลยนะเนี่ย
เอาเรื่อง
โอเคครับ อีกคนหนึ่งครับ
ขอไฟ
ชื่อเลนี่ครับ
โอ้ย
นี่
โอเคครับ
แม่สาวเสือ
ต่อเลยครับ
ชื่อคิวลินครับ
อือหือโอเคครับรู้เรื่อง
คลีนนะคนเนี้ย
ต่อเลยครับ นี่ผู้ชายป่ะครับเนี่ยฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ ชื่อไทยบ้านครับ
อืม
เพศอะไรครับ ขอขอดูหน่อยเพศอะไรครับ เพศอะไรครับ ตอนนี้เพศอะไร คุณ
เช็คขอ
เอาหญิงนะครับ หญิงนะ ผมรับผู้หญิงนะครับผมไม่รับนี่นะ
ขอเช็ค ขอเช็คหน่อยได้ไหม
ผมรับ แอล จี บี ที แต่ผมไม่รับผู้ชายนะ ผมบอกก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
ต้องเช็คนะครับ ต้องเช็คนะ
อ่ะสวัสดีครับผมคนสวย
ครับ ชื่อลิสาครับ
อุ้ย
ลิซ่า
ไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับผม
Kiss me อ๋อไม่ใช่โทษโทษ
มูนไลท์ใช่ไหมครับผมล่าสุดอ้าวใช่ป่ะใช่ใช่มูนไลท์ป่ะ
ใช่ปะวะไม่รู้เลยพี่ใช่ปะวะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออใช่ละเออ
คุณลิซ่าอุ้ยชื่ออะไรครับคนสวย
ชื่อชื่อจิ๊บครับ ชื่อจิ๊บ
ชื่อจิ๊บเหรอครับ
อืมจุ๊บจี๊บ
ทำไม ชื่อหมอจิ๊บที่อยากโดนจุ๊บอะ
อุ้ย
เอาเอา
โหโหลโหลโหลให้แก้มแดงอ่ะโหลโหลให้แก้มแดง
โอเคครับ
อุ้ยส่วนตัวนะวันนี้
ยินดีที่รู้จักนะครับผมยินดีที่รู้จักนะครับสาวๆสวยๆทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่ได้จะเข้ามาคุมอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าของลูกโซ่ครับจะเป็นคนคัดหรือว่าอะไรเงี้ยผมแค่ทำความรู้จักเฉยๆอันนี้เรา ต้องรอคุยกับลูกโซ่ต่อ เรื่องเวลาเรื่องการเข้าหรือว่าอะไรเงี้ย ไหวไหมครับคิดว่าถ้าทัศนคติที่สองอย่างที่จะขอคือแนวทางของแก๊งที่จะทำเนี่ย ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ พูดได้เลย หนึ่งคือต้องเป็นคนใจเย็นก่อน
ใครใคร
ต่อให้เป็นคนใจร้อนก็ต้องมีต้องเก็บอารมณ์ให้ได้ก่อน เพราะเข้าใจผู้หญิงอยู่ครับแต่ว่า แนวทางแก๊งของผู้ชายที่ผมทำมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ เรื่องที่จะขอคือ การ เอ่อแจ้งใบนู่นนั่นก่อน หรือว่าอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปคิดเรื่องตรงนั้นเป็นเรื่องแรกอยากให้คิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายที่ที่เราจะทำ เราจะโฟกัสแก๊งก่อน อย่างแรกคือเราจะ take care ความรู้สึกของในแก๊งแต่ว่าเรื่องใบเงี้ยถ้าอะไรปล่อยผ่านได้เล็กน้อยปล่อยผ่าน แล้วก็เรื่องการโพสต์ด่ากันหรือว่าการโพสต์นู่นนั่นโพสต์แขวะโพสต์แซะโพสต์ไอเฟซโพสต์ story หรือว่าโพสต์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ตอนเนี้ยคือผมไม่ชอบอะไรแบบนั้น อันนี้คือแนวทางที่แก๊งผมจะทำ แล้วแก๊งผมที่ทำอยู่ข้างหลังก็เป็นแนวทางนี้มาตลอด แล้วก็อยากให้มี ความสนุกมากกว่าการมานั่งจับผิดกันอะไรเงี้ยนี่คือแนวทาง ของที่กำลังจะเกิดขึ้น ประมาณนี้ ส่วนคัดหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอลูกโซ่มาเลยครับอันนี้ผมก็ขอแค่ประมาณนี้แล้วกัน
ลูกโซ่มาแล้วค่ะ
อ่ะ นี่ผมพูดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลูกโซ่เอาต่อเลยครับผมทำความรู้จักหมดแล้วครับเพราะคุณบิดนะครับคุณบิดมาสายครับ
ฮะ ไม่ได้ไปติดธุระนิดหน่อย ฮะพูดอะไรคะ
ขณะนี้ประเทศกำลังจะรี
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ทำความรู้จักชื่อแล้วครับเพราะว่าคุณมา
เซิร์ฟเวอร์ขอให้ทุกท่านออกจากเมืองด้วยค่ะ
late หนึ่งชั่วโมงก็เลยตอนแรกรอไงใช่ใช่ทำความรู้จักชื่อเฉย
อ๋ออย่างแรกอะเนาะ
ยังไม่ได้ถามอะไรต่อเลยครับแล้วก็แค่บอกว่าแนวทางแก๊งเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วแนวทางแกง บอกบอกได้ดิ
ได้ได้ครับก็แนวทางแก๊งก็ อาจจะ ไม่โพสต์ไม่แซะไม่อะไรกันข้างนอกนี่คือสิ่งแรกที่ขอก่อนเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่แล้วอยู่แล้ว
แล้วก็แล้วก็เล่นให้สนุกแค่ในเกมไม่ใช่แบบเอ้ยเราไม่พอใจเราเราปรึกษาคนในแก๊งก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเราเอ้ยเราพูดกับคนในแก๊งเลยว่าเฮ้ยพี่อันนี้มันไม่ได้ว่ะเออลองคุยกันก่อนแต่ว่าเรื่องการแจ้งไปก็ถ้าอะไรเล็กน้อยปล่อยผ่านได้เลย อ่าเช่นแบบเอ้ยด่าหลุดอ่าถ้าถ้าผู้ชายด่าเงี้ยเออถ้ามันครั้งแรกครั้งแรกเนี่ย ให้อภัยกันได้แต่ถ้าครั้งที่สองเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มตั้งใจละอันนี้ก็ต้องเริ่มเริ่มคุยกับคนในแก๊งแล้วว่าเฮ้ยพี่มันเกิดอีกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย ก็ต้องให้เขาได้รับบทเรียนบ้างไม่ใช่ว่าเราจะห้ามแบบไม่ให้แจ้งเลยอะไรเงี้ยก็เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงอยู่ ประมาณนี้แล้วก็นี่ลูกโซ่นี่ นู่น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 คนคนที่จะช่วยดูนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
อันไหนอะ
เนี่ยที่เบบี้พามาเนี่ย หมอจิ๊บกับ เบบี้ไง ที่ช่วยดูได้ที่มาจากแฟมเลยนะ เนี่ยเนี่ยพอหมอพอหมอเก่าน่าน่าเคยเจอดิลูกโซ่น่าเคยเจอดิหมอจิ๊บอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ลองทำความรู้จักเขาดูนะ
คนไหน
นี่คนซ้ายสุดคนซ้ายสุด
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะคนไหนคะ เอาแป๊บนึงนะ
ไม่พี่กันพี่อะไรพี่
อันนี้หมอจิ๊บเหรอคะ อ๋อวะ อ๋อ อ๋อสวัสดีครับ
มี confirm ไม่เล่นโหดมาด้วยนะมีคน confirm มาด้วยนะ
ใครใครคะ
น่าจะเดี๋ยวลองไปถามดูเองแล้วกันลองไปหาดู
โอเค อันนี้คือ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโซ่ขอถามก่อนว่าชื่ออะไรบ้างเพราะว่าโซ่อยากรู้ว่าคนที่ติดต่อโซ่มาเขามาหรือยังอ่ะอันนี้หมอจิ๊บแล้วอันนี้ใครคะ
ลิสา
อ๋อลิสาโอเคคนนี้ใครคะ
ในบ้านครับผม
ฮะ
ในบ้านครับ
โอเคครับและคนนี้อะคะ
ชื่อลีนะครับ
คนเนี้ย
เลดี้
ต่อเลยครับ อะ ไม่ไม่ได้ยินอ่ะ โอเค นูน่าเหรอ ลูน่า
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว